สำหรับวัยรุ่นที่อยู่ในช่วงยุค 80 มาจนถึงยุค 90 น่าจะรู้จักดารานักร้องคนนี้กันดีสำหรับหนุ่มเสก หรือเสกสรรชัยเจริญ ปัจจุบันก็ได้เปลี่ยนทั้งชื่อนามสกุลมาเป็นจงรักภักดี ยานวินโย หนุ่มเสกเกิดเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2507 ปัจจุบันอายุ 61 ปี เกิดที่กรุงเทพสำหรับประวัติทางด้านการศึกษาไม่มีข้อมูล หนุ่มเสกในสมัยเป็นวัยรุ่น มีหน้าตาที่หล่อเหลา เพราะฉะนั้นการที่จะเดินเข้าสู่วงการบันเทิงจึงไม่ใช่เรื่องที่ยากเย็นอะไร สำหรับผลงานแรกในวงการบันเทิงของหนุ่มเสกก็คือ งานถ่ายแบบลงปกหนังสือนิตยสารต่างๆ งานโฆษณา จากนั้นก็มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ตามมาสำหรับผลงานการแสดงภาพยนตร์ครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อปี 2529 ก็คือเรื่องเพื่อน ผลงานการแสดงเรื่องที่ 2 ในปีเดียวกันก็คือเรื่อง2โหล25 หนุ่มเสกมีผลงานการแสดงภาพยนตร์เพียงไม่กี่เรื่องเท่านั้นเอง หนุ่มเสกจะมีผลงานเพลงเยอะพอสมควร ปีที่เข้าวงการเพลงก็คือปี 2530 สำหรับเส้นทางการเป็นนักร้องเริ่มต้นขึ้นเมื่อทาง JSL ก่อตั้งบริษัทคีตาขึ้นมาพอดี หนุ่มเสกจึงได้รับการชักชวนให้เป็นนักร้องคนแรกของค่าย จากนั้นก็ได้ตั้งชื่อสำหรับใช้ในวงการว่าหนุ่มเสก จากนั้นอัลบั้มชุดแรกวางแผง ชื่อชุดดนตรีออกเดิน มีเพลงเด่นก็คือเพลง รักเป็นดั่งต้นไม้ หนุ่มเสกได้ออกผลงานเพลงกับค่ายคีตาอีก 3 ชุด แล้วก็มีผลงานเพลงที่โด่งดังเป็นดั่งมากก็คือเพลงรักเธอแต่เธอไม่รู้ จากนั้นก็ย้ายเข้าสังกัดแกรมมี่ แล้วก็ได้ออกผลงานเพลงกับค่ายแกรมมี่อีกหลายชุด แล้วก็มีผลงานเพลงที่โด่งดังอีกหลายเพลง นอกจากนี้ก็ยังได้ร้องเพลงประกอบละครอีก อย่างเช่นเพลง สุดแต่ใจจากไขว่คว้า หนุ่มเสกมีผลงานการแสดงละครประมาณ 20 เรื่อง อย่างเช่นเรื่อง สุดแต่ใจจะไขว่คว้า เรื่องบัวแล้งน้ำ เรื่องฝันสลาย เรื่องเกิดแต่ตม เรื่องรุ้งทิพย์เป็นต้น นอกงานนี้ก็ยังมีงานคอนเสิร์ตอีกมากมาย ต่อมาหนุ่มเสกก็ได้ตัดสินใจออกจากวงการ เพื่อไปทำธุรกิจ ร้านอาหารและสถานบันเทิง แต่ทำมาได้สักระยะหนึ่งก็ต้องเลิกกิจการ เพราะเจอวิกฤตฟองสบู่แตกทำให้หนุ่มเสกเป็นหนี้มากถึง 500 ล้านบาท ตอนที่เป็นหนี้หนุ่มเสกก็พยายามทำทุกวิถีทาง ที่จะจ่ายหนี้ที่มีมากถึง 500 ล้านบาท แต่ก็จ่ายไม่ไหว
จนกระทั่งเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม ปี 2552 ศาลล้มละลายกลางมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์ของเสกสรรเป็นเด็ดขาด
ซึ่งการที่เป็นบุคคลล้มละลายมีระยะเพียง 3 ปีเท่านั้น ทรัพย์ที่มีก่อนล้มละลายก็จะโดนยึดเพื่อใช้หนี้หมด แต่หลังจากพ้นระยะ 3 ปี ทรัพย์ที่ได้มาใหม่เจ้าหนี้ก็ไม่สามารถยึดได้ หลังจากนั้นเขาได้เปลี่ยนชื่อตัวและสกุลเป็นจงรักภักดี ยานวินโย หลังจากนั้นหนุ่มเสกก็หายไปนานหลายปี ต่อมาก็ได้มาออกรายการคุยแซบโชว์ว่า ที่หายไปก็ได้ไปทำงานประจำเป็นหลัก แล้วก็ได้ทำธุรกิจส่วนตัวก็คือ ส่งสินค้าไปแสดงที่ต่างประเทศแล้วก็ให้ประมูลสินค้าสำหรับงานในวงการตอนนี้ก็ไม่มีเข้ามาเลยสำหรับชีวิตครอบครัว เสกสรรชัยเจริญบอกว่า ตนแต่งงานกับภรรยาคนแรกเป็นแอร์โฮสเตสของการบินไทย แต่เสียชีวิตแล้วจากอุบัติเหตุรถชนที่อเมริกา ต่อมาก็ได้แต่งงานกับฟ้าประธาน อดีตนางงามเวที Miss Thailand Universe ปี 2002 มีลูกด้วยกัน2คนสำหรับการเมือง หนุ่มเสกได้สมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 เคยลงสมัครเป็นสสเขตประเวศ แต่ไม่ได้รับการเลือกตั้ง ชีวิตความเป็นอยู่ปัจจุบันก็สุขสบายดี ไม่ได้เดือดร้อนอะไร นอกจากจะทำงานประจำ ทำธุรกิจก็ยังคงรับงานร้องเพลงรับเชิญเหมือนเดิม